'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เพนนำเสนอเมนู ปลานิลราดพริกนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำปลานะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นบั้งนะคะ ไม่ต้องลึกมากแต่วันนี้หั่นลึกไปนิดนึงนะคะ ถ้าหั่นลึกทอดออกมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ก็ เกลือมาโรยนะคะ มา ทาที่ตัวปลานะคะ เพื่อให้ ไม่ติดกระทะแล้วก็เพิ่มรสชาติเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะทุกคน วันนี้มืดนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็นำปลาไปทอดค่ะ ไฟกลางนะคะทุกคน ปลานิลประมาณ 800 กรัมนะคะ ไม่ถึงกิโลนะคะทุกคน ก็ทอดทิ้งไว้ประมาณ 6-7 นาทีนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ จะได้เหลืองน่าทานนะคะ ทอดออกมาก็จะได้สวยมากเลยค่ะ เหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับอีกรอบนะคะทุกคน ก็พอเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็นำตักใส่กระชอนพักไว้ก่อนนะคะทุกคน ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ไปเตรียม เครื่องปรุงกันเลยนะคะ เป็น พริก จินดาแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนำไปปั่นนะคะทุกคน นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะได้ พริก บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีปลาทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพริกกระเทียมโขลก มีน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ผงปรุงรส แล้วก็ น้ำมะขามเปียกค่ะ ผักชีนะคะ เท่านี้เองค่ะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากนะคะ แบบง่ายๆแบบโบราณค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกกระเทียมนะคะ ให้หอมใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ก็ผัดไปผัดมานะคะ ก็ เสร็จแล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลเราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เพิ่มความเข้มข้นค่ะทุกคน แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสใส่น้ำปลานะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้แบบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ปลาราดพริกนะคะ เท่านี้เราก็นำน้ำมาราดตัวปลาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ สูตรโบราณค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง penonepen Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's